ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ยายบลก็เอาเพนียดสวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อ่ารอบนี้ก็มีอยู่หกตัวเนาะค่ะเนาะ รอบที่จะส่งมื้อนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วนี่ก็ออก ติดกล้องติดหยังแล้วก็ส่งลูกค้าเนาะค่ะเนาะค่ะมาเบิ่งค่ะมีเพนียดอีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ อ่ะมี สั้นหักปรับได้ถอดได้ ทรงกลมกลงที่ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มี สั้นหักปรับได้ถอดได้ทรงดอกบัวเนาะค่ะ มี สั้นหักปรับได้ ถอดได้ข้างเดียวทรงดอกบัวเอ็นหลังนะคะเนาะ นี่นะคะ สองตัวนี้เป็นนั่นของลูกค้า คนเดียวเนาะค่ะแต่ว่าที่สร้างสองตัวเนาะค่ะ สร้างสองตัวเอา เครื่องข้างเดียวเครื่องสองข้างเลยเนาะค่ะเนาะ มา เรื่องข้างนี้นะคะเป็น สั้นตรงข้างเดียว ทรงดอกบัวเอ็นหลังเนาะค่ะเนาะ ไอ้ลูกค้าเพิ่นให้ พ่นตะสีกงเนาะค่ะ ขอบักหอยใส่ให้พร้อมเนาะค่ะ พ่นตะกงโอกธรรมชาติ พ่นตะกงอย่างเดียวเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็มี สั้นตรงข้างเดียว ทรงดอกบัวเอ็นหลังคือกันเนาะค่ะสีธรรมชาติ มีคอดบนเนาะค่ะเนาะ คอดบนสีดำค่ะ สวยๆเลยนะคะ เบาดีค่ะ กระทัดรัดเบาดีนะคะเนาะตัวนี้ สีดำ ค่ะก็ได้ส่งอยู่หกโตค่ะรอบนี้ มีอยู่เที่ยวให้ลงเบิ้งนี่เนาะค่ะ กะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เขามาเห็นนะคะเนาะ สนใจเพนียดตัวใดแบบใด ทรงใดกะกิ่งกลางเขามาจองคิวได้ค่ะ ยายบลบ่ได้เก็บไว้บ่บ่มีเก็บปลายทางเนาะค่ะเนาะ มีแต่โอนก่อน มือส่งของมือนึงเนาะค่ะ บ่มีเก็บปลายทาง กิ่งกลางค่ะมาสอบถามได้ค่ะ กิ่งมาสอบถามมาจองคิวได้ค่ะ รอบนี้ก็เอาสวยๆมาให้เบิ่งอยู่ อันนี้ก็คงที่เนาะค่ะเนาะ ท่านหักธรรมชาติ ท่านหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียว บ่ให้พ่นสีบ่ให้หยังเนาะค่ะ ธรรมชาติเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่เขามาสั่งเนาะค่ะก็สนใจแบบแบบใดทรงใดก็ให้แจ้งแต่มือแรกเลยเนาะค่ะเนาะ แจ้งแต่มือแรกเลย ยายบลสิได้ลงรายละเอียดให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้เนาะค่ะ เอาตัวใดแบบใดก็แจ้งแต่มือแรกเลยก็คือถ้าเฮ็ดขึ้นมาแล้วสิมาเปลี่ยนแปลงทีหลังช่างเพิ่นเปลี่ยนแปลงบ่ได้เนาะค่ะเนาะต้องแจ้งแต่มือแรกเลยเนาะค่ะ ว่าแต่สั่งสนใจแบบใดทรงใดก็บอกเลยว่าให้เอากรงที่กรงห่างจั่งใดก็ความยาวเท่าใดก็แจ้งเลยใส่บักหอยหรือเปล่าก็บอกได้เนาะค่ะเนาะนะคะ นี่ก็เป็นเพนียดรอบแรกของปีนี้เนาะคะ ยายบลหังก็สิเฮ็ดแล้วก็สิได้ส่งเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกของปีนี้ค่ะ ได้ส่งหกตัวเนาะค่ะเอาเน้นๆสวยๆมาให้เบิ่งเลยเนาะค่ะมาแล้วมาแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะจังพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวยายบลเฮ็ดแล้วตัวใดทรงใดแบบใดก็เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ซ้ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ